ให้เพิ่นบุกเกี่ยวอะ
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ผู้ละหน้าก็คือเมื่อยแท้ เกี่ยวมื้อแรกนี่ สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย
เนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
<laughs> คือกินเนาะเว้ยเนาะ มันคือกินว่ะ
สบายดีเด้อ
มันกินมันอยู่ฮ่มมาเด้ มันคือว่าแดดแท้ อู้ เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดจั่งใดบาดนี่
บ่ได้ ฝนตกบาดนี้
เออ
มันก็ต้องเกี่ยวยามแดดแล้ว พอได้
สิแล้วอยู่บ่บาดนี่ สามคนตาเปียกบาดนี่ โอ้ ชุกบ่ทีบ <laughs> ถึงหัวเด้ เกี่ยวเกี่ยวก็ลุยน้ำอีก โอ้ โอ้ บ่ได้มีแต่ทงนี่บาดนี่ ภาคห้วยผู้ก็สุกคือกัน
น้ำท่วมมันบ่ทันบก
อันนั้นก็น้ำท่วมแมบไปเลยอยู่นั่นก็ได้ เมื่อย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 พี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวมื้อแรกเนาะ มื้อนั้นบ่โจมเนาะ แค่เชิบๆ มันก็ชื่อนี่มันเริ่มเต็มคาราเบลแล้ว
โอ้นะ ไปแต่เช้าพุ้นนะ
มันจะเช้าหัวโจม ข่อยหากะลง 8 โมงบ่ 9 โมงนี่ก็เมื่อยเลย
แต่เช้าพุ้น เดี๋ยวให้เทิงพุ้นละ ให้เทิงอยู่ ยังครึ่งหนึ่งวัน
เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย ไผบ่เมื่อยก็มาเกี่ยวซอยนี่เด้อ คือสิยากหน่อยเนาะ ห้องกินคือสิง่ายอยู่หน่อยเนาะ <laughs> อี้ ว่าหยอกพี่น้องเอ้ย เมื่อยเนาะ เมาแดดเมาหยัง เมาหลายก็ได้ปาน เมื่อย
เขามันงามแน่ เขาสิเกี่ยวไปแทน
เกี่ยวแต่เช้าพี่น้องเอ้ยเนาะ หากะคุ้งข้างหน้าป้าจ่อยนะ
เขางามหลาย
หากะคุ้งขั้น ลูกกะฮ้องขึ้นมาแม่ มันฮ้อนแดดขึ้นมาแม่อยู่ นิดแล้วบาด จะว่านอนแล้วจ้ะ
เมื่อยแล้ว ตู้ก็เมื่อยปากเมื่อยเว้านะ อุ้มอยู่
เอ๊ะ จักบ่ายสักโมงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันแดดแท้เนาะ
จะบอกว่า 10 โมงหรอก
ฮะ เขาเจ้าจ้างวันหนึ่ง 150,000 เออ มีเงินจ้างบ่นะ พอเกี่ยววันละ ตาลุงดีเราจ้างเนาะ
มีคนมาปานใดแล้ว
ตาลุงดีเลย ได้ยินลุงเพิ่มบอกว่าน่ะจ้างวันละ 150,000 แล้ววะ
ได้อยู่คนยังมา ไป 150,000 เขาก็อยากมา มาไปก็ได้
สุกหลายอะนะไผกันเนาะ จักว่ามื้อนี้มื้อแรกจักไผกันเนาะ ผู้เกี่ยวผู้บ่เกี่ยวนะ
เขาฟังฝน ฟังฟ้าฟังฝนไปนะ ฟ้าฝนยังบ่เบิดเด้
เฮาพังไปว่าสิล่มลงเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามันสุกเบิดได้เลยเบิ่งนี่ พวงมันสิหักเบิดเลย
เขายังบ่ทันได้สุกหลายเขาก็ผ่าออกพรรษาก่อนเขาว่า <laughs> ย่านฟ้าฝนทำลงอีก
แม่น
ย่านน้ำรวดเด้อ มันน้ำใส่มันลง เดี๋ยวก่อน มันเกี่ยวเทิงพุ่นแล้วตะกี้ อย่านำรวดมา
อย่ามันล่มเนาะอย่ามันแมบลงอย่ามันเกี่ยวยากกว่าเก่า
ใกล้แล้ว ใกล้ช่วงวันชายยังมาฝนตกนะ
มื้อแรงก็ได้หน้านึงมื้อเช้าก็หน้านึงแหละ เมื่อยเฮ็ดได้จ้ะ <laughs> มื้อแรกว่ายังอุ่นเครื่องอยู่ มื้อนั่นต่อไปจังตัดอ่ะ ก็ เข่าก็งามแน่พี่น้องในปีนี้เนาะ ถึงว่าธรรมดาอยู่ สมกกสมกออยู่ ตัวนั่นก็ท่วมก็ยังบ่ทันได้น้ำยังบ่ทันได้บกอยู่ยังแม่บะเล่อยู่ ทั้งดุมเพิ่นก็สุกบ่ล่ะ ผักกกม่วงพี่น้องเนาะ
เกี่ยวไว้นะ ขึ้นละทางมันเกี่ยวมาจะขึ้นนะ มันเอาขึ้นแล้วอ่ะ
เมื่อยแล้วคือไปขี่อย่างห้างรถก่อน
เดินย่างก็เมื่อยก่อนละ
เมาแดดแล้วคือไปขี่อย่างห้างรถ
เมื่อย ความแดดมันเนี่ย เอากินน้ำไหลไปเลย
เจ็บหน้านี่เมื่อยเลยพี่น้องเลย ทำไปว่าบ่เมื่อยอู้ป้าจ่อยยกให้เลย ปั๊บหมักซิบให้เลย
มันก็อยู่เลยค่ะ
หมักตื้อเลยว่ะ ปั๊บหมักซิบให้เลย ต่อไปหากินน้ำก่อนพี่น้องเลยคอแห้งเลย คุ้มคันมัน อดเอาไว้สิให้มันฮอดคุ้มค่าเลยก็สิไปกินว่ะ เมื่อยแล้วบัดนี้ พี่น้องเลยเนาะ งามอยู่เขา สมะสมกออยู่ เมื่อยพี่น้องเกี่ยวมือแรกเนาะ โอ้ เมาแดด หน้ามืดเดี๋ยวแล้วมันเป็นลมแล้วนะป้าจ่อย กินน้ำเฮาพี่น้องกินน้ำก่อน น้ำเหลืองซ้ำนี่ก็มีพี่น้อง แต่อันนี้นะเอ้ยสวย งานนี่บ่ค่อยงามปานใดงานนี่เนาะ บ่เท่าเกี่ยวนะงามคัก โอ้ ห่อนอยากกินแต่นะ น้ำแล้วก็เฮ็ดคือเมื่อยแล้วบัด เข้าอยู่บ่หลายเกี่ยว
พอแล้ว
ไห้นี่บ่อื่นสิแล้วหรือบ่ก็บ่รู้ไห้ หลายเติบเลย
ขึ้นแล้วอันนี้
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
ไป ขึ้นไป
ขึ้นบ่
ขึ้นแล้ว โตสิเกี่ยวบ่
บ่ได้ ไป
เกี่ยวกัน
เมื่อยแล้ว มาแลงก่อน
คือแล้วกันเฮ็ดแต่มืดหมอกเนาะ
แม่ให้ตื่นนำติ
จักอุ่นเครื่องก่อน อุ่นเครื่องก่อน มาแลงจั่งสตาร์ทใหม่อีก เมื่อยเด้
นี่พวกเกี่ยวเลย
โอ้ ไฮ่นี่ยังงามเลย
โอ้ สุดยอดเลย หมากมัน โอ้ ลักนิ้วหรือเปล่าเลย โอ้ สุดเชี่ยว ใครวะ บ่ฮ้อง
บาดคือบ่ฮ้องให้ขึ้นมาวะ เมื่อยได้ดิ อู้ โอ้ เริ่มจน วานนี่เราเกี่ยวให้นี่ เอา มื้อเช้านี่เพิ่นฮ้องแล้วว่าเอาพอได้ขึ้นมาแม่ มันฮ้อนแดดแล้วว่ะ บัดแม่ร้องมันคือบ่ฮ้อง บาด แม่คือแม่ร้องเกี่ยวคือบ่ฮ้องวะ เมื่อยเด้
ไอ้ลูกจับโทรศัพท์เลยปุ๊บ ลากจับเลย
เมื่อย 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 มา มา เอาขนมนี้ลูก อ่ะ เอาขนมนี้
เขาว่าอันเขาผันได้ เขาผันว่าเสือ เสือได้ เขาไม่เสือดีเนาะ
ออกได้เสือ
ขอบใจกัน คือบ่ฮ้องแม่จ่อย แม่จ่อยเมื่อยนี่มึงนี่ แม่จ่อยเมื่อยเด้
กูว่านั่นก็
เมื่อยเด้
เอา เขาอันเขาว่าอันเขาผันว่าอันอยู่วัดได้
เอาวะ
คือชื่อสามมือมันจะได้
โอ้ย เฮาซื้อเลขไทยอะ ออกเลขลาว เฮาหลงเมื่อย
ที่แรกก็อยู่ก็จะได้
เฮาได้ยาแล้วบัดนี้ ของแท้แน่นอนบัดนี้
ท่านบอกว่าที่บอกเขาบอกที่สี่เดี๋ยว
มือ
อ๋อ
ว่ามันไม่ได้เลย ไม่เงา ไม่เงา
เอาเขาบอกเด็กลาวได้เขาบอกนะ
มัด มัด ใส่หูหลังแม่นี่ มือเด้อ โอ้ มือเด้อ มือเด้อ มา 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 ใส่หูหลังแม่นี่
ถึงว่าเยอะขนาด อันนี้ชื่อเล็กกว่า ชื่อเล็กเสือเด้อ
เอามาใส่ มาใส่ มาใส่หลังแม่นี่ เอ้ย เป็นลมแล้วมัน ชื่นใจเด้ มีแฮงเด้ ขึ้นมาลูก เอาหลอดลมให้ดมนี่ มีแฮงเด้ มาใส่แม่หูหลังกับแม่นี่
โอ้ย มันพอเงยมันจะ
มายังแม่ มาวะ เป็ด
ทางลายมันหมด ปล่อยแล้วก็กินในนั้น
เออ ตู้ใส่กุญแจแม่นี่ เย็นจะช่วยอยู่กะ เอามาแม่ ยาลมนะ สิลมนี่
อันนี้อยู่ตารางคุณเนาะ คือว่าเปิดแน่โทรศัพท์นั่น ไปถึงโทรศัพท์ว่ะ กดไปโยมมันก็จับ
แม่พังเลยสมอยอยู่ มื้อเช้านี่คือว่าฮ้องแล้วเบ้าขึ้นมาแม่ ฮอดแดดนั่นว่ะ เบิดแม่ลงบักคือสมอยอยู่
โอ้ยอยู่ โอ้ย แม่แม่ ชื่นใจเด้
ให้ตู้ดมยาลมบ่
ให้แม่ไป ให้แม่ดมไป ให้แม่ดมไป แม่เมื่อยแล้วไป
โอ้ บาดเอ้ย แซ่บแซ่บแก้วอีกครึ่งชั่วโมง ยังเป็นลมอยู่บาดเอ้ย มื้อแรกนี่ต้องเมื่อย
มันยังอันนั้นอยู่ได้ มื้อนี้มันยังมีลมวานนี่ มีลมวานนี่
เขาเกี่ยวอยู่ แต่ว่าบ่เมื่อยเด้
มื้อนี้ยังไคอยู่ ยังอยากมีลมหน่อยนึง
เมื่อยขี้มูกแตกขี้มูกแตนบาดเอ้ย สั่นอยู่ สั่นอยู่วะ มันหล่นนะลูก มันหล่นนะ เก็บไว้ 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 เออ มันสิหล่นค่ะ ตู้จ้ากัน สบายดีกัน สบายดีกัน เอามาเดี๋ยวดมนะ สิดมนี่
งอนจัง มีคนอยู่นำงอนจัง
บ่ได้งอนเนี่ย ฮะ ตู้ใจบ่ ตู้ใจบาดบ่
ไปทางไหนก็ไป ไป ไปอยู่หั่นเลย
น้ำเมื่อยติเจ้าติ
งามแท้นี่
เขียน
มัดอมยังในปากนะวะ คือแก้มปองๆ อมยัง ฮะ กินยัง
อมหนม
กินนม อมนม เออ
อ้าว อีหล่า โทษ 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 เบา
เอาเนี่ย ไปให้บ่าวอมลูก พอมีแฮงไว้ พอมีน้ำตาลในเลือดค่ะ <laughs> น้ำตาลลดนะ แตกแดดได้นะ
ขอบใจเด้อ
<laughs>
ขนมแซ่บเลยนี่เนาะ
นี่
นี่บ่พ่อซื้อมาฝากนี่บ่
เอาออก เอาก้อนขนมนะ วันเบ้าบ่ซัดนะ ในปากนะ
ยังบ่ทันได้เก็บอยู่
เมื่อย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 พี่น้องเอ้ยเนาะ
ปลาข้าไข่
โอ้ สุกเบิดเลยหน้าป้าจ่อยนะ ยังเหลือข้าวเขียวบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไฮ่ใกล้เที่ยงเกี่ยวแล้วไฮ่หนึ่ง นี่ก็พอเกี่ยวไว้ละ เกี่ยวตัวอันใกล้อันยันน้ำลวด ยันมันแมบก่อน
ไหน โอ้ ขนมยังมึงหลายยังก็คายถิ่มนะ จังแม่นมีให้เด้อ มีให้แล้ว
เบิ่งสิบ่แม่ให้นะ แม่ว่าได้ใด
<laughs>
มีแฮงเด้ พอได้ยาลมใหญ่นี่แหละ
ไปอะ ประตูบ่อัดบ่ประตูนะ
อันแม่ลูก อันแม่น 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 เบิ่งนี่มือเด้อ
ไป
เบิ่งนี่มือเด้อ จุ่ม เออ ตู้ เอาว่านะ เจ้าคือบ่กินโดนี่ เจ้าคือบ่กิน เจ้าบ่อยากบ่ เจ้าบ่เห็นบ่ เอายาลมให้แม่ก่อน เอายาลมให้แม่ก่อน เอามา เอามา ผามันนะ ผู้ผามันก็ตีนเบาผู้ ขอบใจ เอาไปแกะไป ให้บ่าวแกะให้ไป
ไหน โอ้ย แม่หมอ กินบ่ สิแกะให้กินบ่ หึ กินบ่ โอ้ย แกะ
เนี่ยจนบ่เห็นนะ ว่า
นี่เอา
ขึ้นมาสิ คือว่าลมอยู่
ถุงยางเอามาใส่มะ ถุงยางใหญ่
เอาลงมา
เอาพี่
นี่ นี่ บาด บาด
พี่จะไปถอกแค่นี้ไหม ยกไปเลย
เอาคือไปนั่งกินไก่ว่าวแท้ คือบ่ให้ว่าวกินน้ำแน่
เปื้อนมือก็จกไปนั่นน่ะ
ให้ว่าวกินน้ำเด้ เอาถุงนะ เอาไปถอกใช่อ่ะ บ่ เอาถุงไปปะ ไปให้แล้วว่าวตีถอกใช่ไป
ถอกแค่นี้ไว้
แล้วก็นั่งกินบัดนี้
ถอกแค่นี้ กิน เออ มันจะบ่เปื้อนแขนตู โอ้ พ่อซื้อให้บ่เนี่ย โอ้ย คือบ่ให้พ่อซื้อถุงใหญ่กว่านี้แน่
<laughs> ย่องแต่พ่อเพิ่นนั่นแหละ หมู่ไปเวลาหมู่ซื้อบ่เห็นสิเว้า
<laughs> เออ แพงบ่พ่อนะ แพงบ่ หึ
พ่อซื้อให้ได้นี่ติ ขี้เดียดเด้
กินได้กิน
เออ กิน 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 กินมาก่อนเด้อ แซ่บดีเนาะ
เผ็ด เผ็ด นั่นต้องเบา เผ็ดบ่
หืม
เผ็ดบ่
เผ็ดบ่
บ่ บ่ได้เผ็ด บ่ได้เผ็ด แซ่บ แซ่บ
<laughs>
แซ่บ
บ่ผู้ตู้อยู่นำคือบ่แก่อยู่แล้วกิน บ่ดอก
เลือกขึ้นมาเตียง ว่าขึ้นมาเตียง จับโทรศัพท์มันโจรนะ
เด้อ มากินเด้อ
ห้องนี้เด้อน่ะ ตู้กินเด้อ ห้องตู้ไหน ห้องตู้ไหน
เอ้ย พาเด้ เอาพาเมื่อยนะ แม่ จ่อยกับบ่ฮ้องอันนี้ โอ้ย น้อยใจเด้
<laughs>
เออ ขอบใจลูก ขอบใจ ขอบใจ โอ้ย ขอบใจเด้อ โอ้ย มีแฮงเด้ กิน กิน เอา เอา
ห้องวาด วาดซื่อๆ เพิ่นโทรศัพท์ติ
ฉันน่ะฮ้องหมู่ฉะนั้นมันใบแล้วติ
โอ้ย มันฮ้องคือนั่น แม่ตู้เพิ่นมาบอกกูว่าเอาโทรศัพท์มาฝากไปซื้อนี่
มาพี่ มาพี่ น้ำมาน้ำ
มันกัดกับแข็งเลย ใช่ แม่บอกว่าให้สั่นนะ นี่ฮ้องแม่นะ ก็บ่สั่น อุ้ย บ่ได้เรื่องอันนี้นะ
แม่มันเกือบเบ้าดูหนัง
ฮะ
เกือบพ่อว่า
ใช่ เออ จื่ออีกนะ จื่ออีกนะ เกือบพ่อเนาะ แล้วว่าพ่อบุญให้แล้วบ้าวแล้ว
ยัง เขียนหนังสือว่า อ่านหนังสือว่า
แดดจนบ่เห็นไปสร้างบาดแดดกันเนาะ
เอาไว้
เอาไปพูด เอาไปพูดลูก
เอาไว้ เอานะ มาติงไว้นี่ไว้
เอาขวดน้ำลูกนะไปเต็งไว้ลูก
น้ำมาเต็งไว้ไว้
เอาคือไปเอาไปไกลแล้วว่าวแท้ ไปใกล้แล้วว่าวพี่
เอาไว้เด้อ ไว้ให้ตู้กินเด้อ ตู้กินน้ำเด้อ โอ้
เอ้ยนา มื้อเข้าโรงเรียนมื้อนี้เอ้ยนา
ไอ้โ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 อ้ เอาลมเลยลมเลย ถูไป ถูไปให้มันสุดเลย
บ่าวนอนนาเกี่ยวข้าวอะไรบะเลย
มาแล้ว
<laughs>
คือเลนแท้ว่ะนอน
เผื่อตื่นมื้อเช้ามาเผื่อมาสิแหละ เผื่อมา สวย เนาะวะ
โอ้ลมบ่เลยลม
<laughs> มื้อนี้มีอาการอันเทวดาเปิดแอร์ให้หน่อยนึงมื้อนี้เปิดพัดลมนะบอกง่ายๆจ้ะ เพิ่นเปิดพัดลมมื้อนี้
มานี่มานี่มานี่โอ้เสืองามนี่มันได้เสืองามแท้
แต่มันลมเมื่อเกี่ยวกับก็มีแห้งอยู่แล้วเนาะนี่อยู่ที่งัดเต่งมีแต่เหือหยาดปับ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 อยู่ อ๋ออย่าเฮ็ดเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดฉัน แล้วว่ากินอยู่กับพี่สิไปทิมแล้วนั่น เอามาพี่เอาถุงนะมาใกล้แล้วว่าพี่ มาไว้ ป้อนนั่นนะแม่
ดีมาก โอ้ยหยอกกัน หยอกกัน
อย่าอีหยังก็ย่านะห่อนปานนี้เนาะวะ โอ้ยห่อนปานนี้ว่าแล้วขึ้นอยากไปใช่ละเมื่อยก็เมื่อย
มันบอกคือคืนแต่เจ้าแล้วพอ คนอื่นเขาอยู่เมืองผม
เจ้าอยู่ไห้อยู่หน้าสิคือขึ้นใช่ติ
ตื่นจ้าตื่นมาเห็นแต่เขาเลยหน้า
<laughs>
เห็นแต่ภาระ
เห็นแต่ภาระดิ
เดี๋ยวเขาชุกเต็มหน้าเลยเนาะ
ไปใช้มันก็บ่ม่วนเนี่ยเนาะ
สิม่วนบ่
ไปใช้บ่คิดคะนิ่งอยู่เขาจุกชะดืออยู่มันก็บ่ม่วนเนาะว่ะเนาะ เออ เออ เจ้าบอกหยังลูก ฮะ เจ้าบอกหยัง เจ้าบอกหยัง นี่มีแม่เกี่ยวข้าวเมื่อกี้นี่คือบ่ห้องแม่นะ ลูกเห็นหยัง บอกลูกเห็นหยังบอกแม่มาบอกความจริงแม่มา ลูกเมืองโทรศัพท์แม่นบอก ฮะ บอกแม่ไหม บอกแม่ไหมแม่สิหายเบิ่ง หึ หึ มึงส่งแม่เปียกแอ ส่งแม่เปียกแอ ส่งแม่เปียก มันจื้อลูกกินอยู่มันนอนนะ
กินน้ำแน่ กินน้ำแน่
โอเคซะเนาะพี่น้องเอ้ย ตอนแลงจั่งเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะ เกี่ยวข้าว มื้อนี้เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย คือคุ้งคานน่ะมันขึ้นมาเลย ป้าจ่อยกะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าลุงเอ้ย ที่เข้ามารับชม ที่บ่กดข้ามโฆษณาของป้าจ่อยตลอดมาเด้อ คลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดี